หลายคนตั้งหน้าตั้งตารอคอยมากๆก็คือการจองวัคซีนซิโนฟาร์ม
โอ้โหดิฉันตื่นแต่เช้าเลยค่ะ
8 โมงเช้า
ค่ะ
คุณจองได้ไหม
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตครั้งหนึ่งเราได้เห็น ของที่เต็มก่อนเปิดจองค่ะเต็มก่อนเปิดจองพอเปิดจองก็จองไม่ได้พอจองไม่ได้ปุ๊บหันไปดูที่อ้าวเต็ม
เอาละ
ดิฉันงงค่ะ
เรื่องนี้หลายคนอาจจะงงเหมือนพี่หนึ่งรู้สึกแต่ว่าเนี่ยพอเสร็จเรียบร้อยปั๊บเนี่ยฮะคุณหมอนิธิมหานนท์ครับเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ก็ออกมาโพสต์ใน
ค่ะ
เฟซบุ๊ก ว่า เมื่อตอนสัก 9:30 น.ปิดระบบการจองวัคซีนซิโนฟาร์มแล้วนะครับผมแล้วก็จะมีการย้ำว่าจะเปิดให้จองอีกครั้งในสัปดาห์หน้าโดยมีข้อความว่าคือตอนนี้เนี่ย
อืม
วัคซีนอีก1ล้านโดสเนี่ยมาถึงแล้ว พร้อมกับตอนนี้ก็มีรายงานว่าวัคซีนซิโนฟาร์มเนี่ยโอ้โหก็มีคนที่ประสบปัญหาเหมือนอย่างที่พี่หนึ่งเจอหรือว่าหลายๆคนเจอก็คือเข้ามาได้บ้างไม่ได้บ้างจองได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือตอน
ค่ะ อืม
9:30 น.เนี่ยคนลงทะเบียนเข้าไป 60,000 รายแล้ว
อ๋อ
คุณหมอก็เลยสั่งขอให้ปิดระบบไปก่อนจริงๆเดิมทีเนี่ยคือจะจองแค่ประมาณสัก 40,000 นะพี่หนึ่งนะ
ใช่ค่ะแต่ท่านก็ให้เพิ่มไปอีกอะค่ะอีก 20,000
40,000 ครับแล้วก็ขยับไปเพิ่มอีก 20,000 ก็เป็น 60,000 นะครับผมคุณหมอก็ออกมาแถลงขอโทษด้วยว่าสำหรับคนที่จองไม่ได้แต่ว่าอีก1สัปดาห์จะมีการเปิดให้จองอีกครั้งแล้วก็จะมีการขยับขยายเรื่องของเซิร์ฟเวอร์ให้สามารถรองรับผู้คนจำนวนมากที่ให้ความสนใจจะมาจองวัคซีนเนี่ยให้ดีมากยิ่งขึ้นแต่ว่าก็คือต้องยืนยันว่าคนที่จะมาจองนี่นะฮะคนที่จะมาจองเนี่ยก็คือจะต้องอัตราการจองเนี่ยราคาหลายคนอาจจะยังมีคำถามอยู่ว่าราคาเท่าไหร่ยังไงกันแน่คืออยู่ที่
อืม
1,554 บาทหรือเฉลี่ยตกเข็มละ777 บาท
อืม
ราคานี้เนี่ยยังไม่รวมค่าบริการทางการแพทย์นะต้องไปชำระที่โรงพยาบาลที่ท่านเนี่ยเข้ารับการฉีดวัคซีนที่ได้รับนัดหมายแล้วก็1วัคซีน1สิทธิ์เนี่ย1สิทธิ์ต่อ1บัญชีตามหมายเลขบัตรประชาชน
อ๋อ
คือถ้าคุณหนึ่งจองปั๊บคุณจะมาโอนจอง โอนสิทธิ์เนี่ยให้ผมไม่ได้
ขายคิวไม่ได้
ห้ามนะครับห้ามนะครับเฉพาะคนที่มีชื่อในเลขที่บัตรประชาชนที่ไปจองเท่านั้น
ค่ะ
นะครับผมแล้วก็ผู้ที่จองเนี่ยจะต้องยินดีและเต็มใจสละสิทธิ์ในการรับวัคซีนพื้นฐานก็คือวัคซีนที่ทางภาครัฐเนี่ยจัดหามาให้คือคุณต้องสละสิทธิ์ไปเลยนะ
อืม ค่ะ
คุณจะถ้าคุณมาจอง
จับปลาสองมือไม่ได้นะ
ห้ามค่าคุณจองซิโนฟาร์มแล้วคุณก็ต้องเอาซิโนฟาร์มคุณจะมา
ค่ะ
เอาของทางซิโนฟาร์มด้วยแล้วคุณจะไปรับของจากทางภาครัฐด้วยเนี่ยเพื่อหวังที่จะเพิ่มภูมิคุ้มกันเนี่ยเป็น3เข็ม4เข็มเนี่ยไม่ได้นะไม่ได้นะครับผมแล้วก็ต้องเป็นบุคคล18ปีขึ้นไปที่ไม่เคยรับวัคซีนป้องกันโควิด
อืม
-19 มาก่อน
อ๋อ
นี่ไงผมถึงจองไม่ได้ไง
ต้องเข็มแรกเลยใช่ไหมคะ
ผมจองไม่ได้ไง
คุณอยากจะบูสต์เข็ม3
จริงๆผมก็อยากได้แต่ว่าก็ถ้าเป็นขั้นตอนเงื่อนไขแบบนี้เนี่ยก็ไม่สามารถทำได้เพราะว่าเราเนี่ยได้รับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็จะไม่รับเปลี่ยนหรือว่าคืนวัคซีนทุกกรณีภายหลังจากที่ผู้จองได้รับการชำระเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
อ๋อ
นะฮะ
ชัดเจนนะคะ
ชัดเจนชัดเจนนะครับผมก็รอกันอีกครั้งสัปดาห์หน้าสำหรับใครที่รอวัคซีนซิโนฟาร์มกันอยู่นะครับผมเพราะว่าทาง
ค่ะ
ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ก็ออกมายืนยันแล้วว่าสัปดาห์หน้ามาแน่เพราะว่าตอนนี้วัคซีนมาอีก1 ล้านโดสแล้วนะครับ
ใช่ ก็หวังว่าจะได้แล้วกันตอนนี้คนไทยก็ จะทำอะไรเนี่ยมันจะติดติดขัดขัด